สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิตตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ วันนี้คิตตี้จัง Channel จะพามาทำคลิปเกี่ยวกับความเชื่ออีกด้านหนึ่งนะคะ ก็อย่างว่าค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ เป็นการเรียกความโชคดี ทำให้มีงานมีเงินมีทอง ไม่ขาดมือค่ะ คิตตี้จัง Channel ก็ลองทำดูนะคะ ให้เตรียมถ้วยค่ะ มีมะนาว 3 ลูก แบบนี้ แล้วก็มีหอมแดง 1 หัวนะคะ เอาวางไว้บนหัวเตียงนอนค่ะ ถ้าใครไม่มีเตียง ก็หาโต๊ะหรือหาของวางไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ให้วางไว้แบบนี้ค่ะ ข้างๆที่นอน เรามาท่องตามนี้เลยนะคะ ให้ยกถ้วยมะนาวที่มีหอมแดงนี้ ตั้งขึ้น ระหว่างคิ้ว แล้วท่องนะโม 3 จบค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังเปิดโชคลาภ ธัมมังเปิดโชคลาภ สังฆังเปิดโชคลาภ มามะมามา โชคลาภเงินตรา บารมี ทรัพย์สินเงินทอง ลองทำตามดูนะคะ จะเรียกความโชคดีให้มีงานมีเงิน มีทองใช้ไม่ขาดมือค่ะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ควรจะหมดก็ไม่หมด จะมีมาเรื่อยๆค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิตตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ